กราบสวัสดีครับชาวไทยทุกท่านตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่อง skysolo ครับวันนี้นะฮะผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมต่างๆและก็แพ็คภายในเดือนนี้นะฮะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมก่อนที่ทุกท่านจะไปดูนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง skysolo ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะผมหน้าใหม่น้องใหม่นะฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะผมไปดูกันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับผมมาครับทุกท่านกิจกรรมแรกนะเป็นกล่องสุ่มนะแพ็คเดือนมิถุนายนนะว่ามีอะไรบ้างนะแพ็คแรกนะก็จะเป็นแพ็ค diamond นะฮะราคาอยู่ที่ 400,000 FC นะฮะก็จะมีบวก8นะฮะการันตีบวก8 1ใบนะฮะปี DC ขึ้นไปนะฮะก็ไปลุ้นกันนะฮะในราคา 400,000 นะครับแพ็คต่อไปนะก็เป็นแพ็คตินัมนะครับก็การันตีบวก8เหมือนกันแต่ค่าOVR นะฮะจะลดลงมาอยู่ที่109นะฮะก็ไปลุ้นกันได้นะฮะในราคา 200,000 FC นะครับผมต่อไปเป็นแพ็คโกนะฮะโกแพ็คนะครับก็บวก8นะฮะเป็น BCC ขึ้นไปนะฮะก็มีค่า OVR อยู่ที่106นะฮะก็ใครที่ไม่คิดมากครับเติมแพ็คนี้ได้นะฮะเป็นแพ็คที่ประหยัด กระเป๋าตังค์นะฮะสำหรับสายงบประหยัดนะฮะก็แพ็คนี้ไปลองลุ้นกันได้นะในราคา400บาทนะเติม400บาทก็ลุ้นได้แล้วนะต่อไป Silver นะครับ Silver นะครับ200บาทผมว่าใครที่สายประหยัดสาย ไม่เผาผลาญกระเป๋าตังค์นะฮะเอาแพ็คนี้ไปดีกว่านะก็การันตีบวก8เหมือนกันนะไปลุ้นดีกว่าไปลุ้นดีกว่าเนี่ยแบบนี้มันค่อยสนุกนะไม่เปลืองกระเป๋าตังค์นะในราคา 20,000 FC นะฮะเติม200ก็ลุ้นได้นะฮะการันตีบวก8นะฮะในปีเริ่มต้นก็เป็นปี23 HW นะฮะปีนี้ก็คนใช้เยอะอยู่นะครับผมลุ้นบวก8เอานะครับต่อไปเป็นแพ็คต่อไปเป็นปี Top Price นะครับเป็นการันตีบวก8นะก็เอานักเตะ top นะมารวมในแพ็คเดียวนะฮะในราคา 50,000 นะคุ้มไหมผมไม่รู้นะใครที่เคยเปิดนะฝากมาคอมเมนต์หน่อยนะว่าคุ้มหรือเปล่านะครับผมต่อไปเป็นแพ็คPC All BP นะครับก็ราคา 2,000 นะฮะ FC นะใครที่ขาดแคลนเงินนิดๆหน่อยๆก็เติมแพ็คสุดท้ายได้ ครับต่อไปก็เป็นกิจกรรมต่อไปกันนะครับต่อไปนะเป็นการฉลองครบรอบ7ปี FC Online นะฮะ แบบจัดเต็มนะเขาบอกว่าแบบจัดเต็มนะไฮไลท์เด็ด fan meet กับสตีเวน Gerrard นะเอาใจสาวก ลิเวอร์พูลนะฮะ สตีเวน Gerrard ตำนานลูกหนังระดับโลกพร้อมกิจกรรม พิเศษสุด exclusive นะฮะมีของรางวัลแจกเพียบนะฮะภายในงานนะกิจกรรมแน่นความมันล้นสนามนะเข้างานฟรีด้วยนะท่านผู้ชม ย้ำนะเข้างานฟรีนะ พบกันที่วันที่ 20 ถึง 22 มิถุนาแสดงว่ามี 3 วัน แล้วสตีเวนมาวันไหน อันนี้ไม่แน่นอนนะฮะ สถานที่นะฮะเป็นที่ซีคอนสแควร์นะฮะศรีนครินทร์นะครับ โอ้มาดูแผนผังงานนะก็ใหญ่เอาเรื่องนะฮะเข้างานฟรีอีกต่างหากนะ เดี๋ยวผมมาอ่านรายละเอียดดีกว่านะฮะเป็นงาน fan meet ครั้งแรกในไทยนะฮะเป็นนักเตะตัวเป็นสตีเวน Gerrard นะฮะใครที่อยากให้สตีเวนเปิดการ์ดให้นะฮะไปงานนี้ได้นะท่านผู้ชมนะครับเฮ้ย ฟรีงานไม่พอนะยังมีคอนเสิร์ตฟรีให้ชมอีกนะอย่างโจอี้ไทยทศมิตรนะบิ๊กแอดก็มานะโอ้โหอะไรมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครบรอบ7ปีมันยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะเอา โอ้โหท่านผู้ชมเราจะได้เห็นคลาสใหม่ของนักเตะไทยนะฮะต้องไม่พลาดงานฉลองครบ7ปีนะครับย้ำนะครับเข้าฟรีนะทุกคนก็จะมีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะฮะมีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์มากมายนะครับผมโอ้โหอยากไปแล้วนะ เปิดตัวคอลเลกชันนะฮะพร้อมกิจกรรมแจกฟรีในงาน อุ่นเครื่องทีมชาติไทยก่อนลุย ESEA เกมนะฮะ มีอุ่นเครื่องให้ชมสดๆด้วยนะฮะ มีสายสะสมห้ามพลาดโซนเสื้อบอลวินเทจนะครับ ใครที่ชอบ เสื้อเก่าๆนะฮะก็ไปในงานได้นะงานนี้ไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนของแจกจัดเต็มตลอดงานนะฮะโอ้ ของแจกจัดเต็มตลอดงานนะฮะ เขาเคลมแล้วนะฮะท่านผู้ชมไม่กลับบ้านมือเปล่าไม่ได้นะฮะใครที่ไม่ได้กลับแสดงว่ายังไม่ได้นะฮะ เอาว่ะ7 ปีเอาเรื่องอยู่นะ นะฮะ ที่แน่ๆนะฮะงานนี้นะครับ ได้ทั้งเจอสตีเวน Gerrard นะครับคอนเสิร์ตก็ฟรีนะฮะของแจกก็ฟรีนะทุกคนอย่าพลาดนะฮะครบรอบ7ปีนะฮะต่อไปนะก็จะเป็นกิจกรรมนะ Mystery The Champion of Europe นะครับครั้งแรกกับเรานักเตะราชันเวทียุโรปนะก็จะเป็นการเปิดตั๋วนะก็เลือกรางวัลก่อนแล้วก็มาเปิดเพื่อเอาตั๋ว แล้วไปแลกรางวัลนะฮะประมาณนี้นะท่านผู้ชมประมาณนี้นะฮะผมสำหรับผมนะสายประหยัดผมขอ bye bye ก่อนนะฮะสำหรับใครที่ได้ของดีแบบใช้งบไม่เยอะนะฝากคอมเมนต์ด้วยนะทุกท่านฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกท่านนะผมอยากลองเสี่ยงนะแต่ก็ยังก่อนนะฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการลุ้นด้วยนะฮะ <laughs> กิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรม Jump Start นะฮะก็จะมี2อย่างให้เลือกนะก็จะมีแบบจัดทีมแล้วก็แบบเลือกนักเตะ ที่ตัวเองชอบนะก็จัดทีมก็จะมีทีมไม่เยอะนะฮะ ส่วนมากทุกคนจะเลือกนักเตะเทพๆก็อยู่ตรงนี้นะฮะก็คลิกเข้าไปพอเราเลือกนักเตะหรือทีมที่เราชอบแล้วนะฮะก็จะมีแพ็คพิเศษนะฮะลด 80% นะครับเป็น key man นะฮะ เป็นแพ็ค key man นะฮะแล้วก็จะเป็นนักเตะที่เราเลือกก่อนหน้านี้จะรวมอยู่ในแพ็คนะครับแล้วแพ็คนี้ก็ต้องเติม10,000 10,000 FC นะครับแล้วจะได้การันตีบวก8มีไอคอนนะครับ1แพ็คมีการันตีบวก8 1แพ็คแล้วก็เงินนะฮะ แล้วก็ VIP นะ SVIP นะ3วันนะครับก็ไปเลือกกันได้นะครับผมน้องๆหนูๆและนี่นะฮะสำหรับสายฟรีที่เฝ้ารออะไรดีๆนะครับนี่เลยนะครับพาสฟรีฉลองครบ7ปีเคลียร์กิจกรรมเคลียร์ภารกิจครบ รับนักเตะ LE ทันทีนะครับนี่นะพอเราทำภารกิจถึงช่องสุดท้ายนะฮะเราก็จะสามารถเลือกแพ็คใดแพ็คหนึ่งนะมีการันตีบวก5การันตีบวก8นะฮะเอาไปเลือกกันได้นะฮะ แน่นอนนะฮะมีทั้งบวก5มีทั้งบวก8โอ้โหเลือกไม่ถูกจริงๆนะฮะอาจจะได้ เปิดบวก8อาจจะได้ราคาเท่าบวก5ก็ได้เปิดบวก5อาจจะได้ดีกว่าบวก8ก็ได้นะแต่แน่นอนนะสำหรับผมสีเหลือง สวยงามกว่าสีเทานะฮะ <laughs> นะฮะใครที่รอพาร์ทดีๆอย่างนี้นะฮะก็ไปทำกิจกรรมนี้ก็ได้นะฮะหวานเจี๊ยบเลยนะแบบนี้ ยังไม่หมดนะครับน้องๆหนูๆนะฮะก็จะมีกิจกรรม login นะฮะเป็นกิจกรรมปลดล็อก ของรางวัลทุกวันฟินๆนะฮะ ก็อย่าลืมไปทำนะก็อย่าลืมเข้ามา login FC ทุกวันนะฮะก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะฮะเยอะนะแน่นเพียบนะครับ เนี่ยนะฮะ เล่น rank 1-1ทุกวันรับเหรียญ แรกสุดคุ้มแลก ของสุดคุ้มนะ โอ้เก็บ quest ตามเส้นทางรับ item สุดโหด ชนะ rank มากสุดรับ FC ฟรีโห ใครฝีมือดีก็ไปโชว์กันเลยและกิจกรรมสุดท้ายและเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆนะก็คือ Golden Spin นะฮะ ก็จะเป็นการ กด1ครั้งต่อการ spin ไป1รอบนะฮะก็เราสามารถเลือกนะฮะ แพ็คที่เราอยากได้นะ4ช่องนะมันก็จะมาอยู่ตามมุมทั้ง4ด้านนะฮะแล้วก็กด spin ครั้งที่1นะก็จะเสีย100 FC นะฮะ spin ครั้งที่2 700ก็จะเรียงไปแล้วก็เพิ่ม FC ไปเรื่อยๆนะฮะครั้ง ที่12ก็จะเป็น 25,300 FC นะฮะรวมๆนะฮะ12ครั้งก็ 102,000 127,000นะฮะ127,000 FC นะฮะมันก็จะเปิดเลเวลที่2นะฮะก็ต้องเลือกทั้ง4ช่องเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ spin ครั้งที่1ก็จะเพิ่มจากเมื่อกี้เป็น3เท่านะฮะก็จะเป็น300 FC นะฮะ spin ไปเรื่อยๆไปถึงครั้งที่12ก็จะเป็น 59,000 FC รวมๆนะฮะก็จะเป็น 297,330 FC นะฮะใครที่มีงบเยอะๆนะฮะไปลอง spin กันได้นะฮะผมฝากรีวิวด้วยนะฮะว่าได้อะไรกันนะฮะนี่ก็เป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง skysolo ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับ